ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีวัยรุ่นคอซีรีส์ทุกคนนะ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับ JJSeriess และวันนี้เราจะมา spoil แบบเผ็ด แบบจึ้ง ซีรีส์เกาหลีเรื่อง S Line ปี สองพันยี่สิบห้า แค่ชื่อก็คือเหมือนชื่อลายซิกแพคใช่ปะ แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ มันคือ เส้นสีแดงที่ลอยอยู่บนหัวคน ซึ่งจะแสดงว่าใครเคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งทาง เออทางกายกับใคร พูดง่ายๆก็คือ เส้นนี้มันฟ้องหมดว่า ใครเคยทำอะไรกับใครไว้ อืออืม นางเอกของเราฮะยอนฮึบ แสดงโดยอารินจาก Oh My Girl น่ารักมากแม่ คือเธอเห็นเส้นนี้มาตั้งแต่เด็กจ้า เหมือนเปิดเซนส์ติดตัวอะ ตอนแรกก็แบบแอบสงสัยนะ ทำไมผู้ใหญ่บางคนเดินมาด้วยกันแล้วมีเส้นเชื่อมอยู่ แต่พอโตมานางก็เข้าใจ โอ้ แม่เจ้า เรื่องมันเข้มข้นตรงที่มีคนทำแว่น S-line ออกมาขาย ใส่ปุ๊บเห็นหมดว่าใครเคยนอนกับใคร โปะแตกทั้งหมู่บ้านจ้า ชีวิตคนในเมืองเลยวุ่นวายมาก สามีภรรยาเลิกกันเป็นแถว อดีตที่ไม่อยากให้ใครรู้ก็โดนแฉหมด นางเอกเลยจับมือกับฮันจีวุก ตำรวจสุดหล่อ รับบทโดยลีซูฮุก หน้าอย่างคม แล้วก็ครูจูจินที่รับบทโดยลีดาฮี ปังมากแม่ รวมทีมกันสืบว่า ใครมันเป็นคนผลิตแว่นบ้านี้ขึ้นมา ระหว่างนั้นก็มีคดีปริศนาเกิดขึ้น แบบว่า คนตายแล้วเส้น S-line หายไปเฉย ยิ่งดูยิ่งงง ยิ่งลุ้น ยิ่งติดงอมแงม ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ดราม่านะ มันยังตีแสกหน้าสังคมด้วยว่า เราควรรู้ความลับของคนอื่นจริง ๆ หรอ หรือบางเรื่องมันควรอยู่เงียบๆใต้พรมไปตลอด สรุปเลยนะ พิน ใครชอบแนวลึกลับ แฟนตาซี ปมจิต ปมคน ปมแฉ อยากดูอะไรที่ไม่เหมือนใครในโลก และขอหนุ่มหล่อสาย dark ตาคม เสียงต่ำ ไปค่ะ ไปดู S-Line และถ้าใครดูแล้ว อินอยาก spoil ต่อก็เมนไว้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง JJ Series ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย